สอนต่อพี่น้องสอนต่อ
ตอนพุ่งค่ะพี่น้อง
โอ้ย ตอนต่อไปสอดนะคุณแล้วกุ๊กใหม่คุณแล้ว
ลงไปแม่นางไปเอาน้ำเพื่อนแม่ไปเฮ็ดเอาขึ้นแม่เฮ็ดน่ะ
ฮ้อนฮ้อน
ขั้นปวดขา เก้ากินขาแล้ว ว้าวตัวขึ้นหลายที่
โอ้ยพองกินพองสอนพี่น้อง ทั้งเก็บกิน
จะทำให้เป็
คือว่า นั่นลูก
ป้าได้หลายเด้อนั่น
นี่พี่น้องค่ะ
ไรมากไรมาก
โอ้ยแหล่ว่าเป็นดอกแหล่มามามา
อุ้ยจะไปสีลงสีปอบมึง
เอาเอาเอาถือเอา
นี่ได้สิมาสีอันลงน้ำจ้ะสิอ๋อ
แม่เฮ็ดเองแม่เฮ็ดเอง อย่าว่ากันลูก
นี่พี่น้องค่ะ
ว่ามีปอบจากคนออกอยู่นี่มีแต่มึงละเป
น่ารอบ่ เอา
กูซีดให้มันลงอีนี่แม่
เอาคู่มาใส่เอื้อ ว่ามันสีเข่าซ้อนกัน
กูบ่ได้ว่า กูได้ไปซีดลงน้ำแต่เหิงอีนี่โอ้ยบาแต่กูไหล
โอ้โหคุณนะ
บ่ว่าเจ้าของนี่ ไปตั้ง
อย่าสร้างกันลูกอย่าสร้างกันขากันลูก
เอาเลยบอลูด
ขาอีหลีล่ะมื้อนี้
เอาไม่เอาลูกไปหมดเลย
มึง
นี่มือแล้วจะกูถอนหัวสุยาบากูเด้อ
ทั้งหนึ่งงามงามเลย
งามงามคือผู้สอนนี้
ก็งามคือผู้สอนเนี่ยจ้าแม้
โอ ย่
เนาะผมยาวพร้อมเนาะ
โอ้
จ้าโอ้
นี่แม่นางคำบาง
ขนาดเลือกเลย บูลลี่เหรอ
แม่นางแม่นางคำบาง
เอามาเอามาเอากระคุมา
แห่งว่าคำหมอ
พี่น้องเบิ่งอันนี้พี่น้อง บาทนี้มีแต่งามๆขาวๆจั่วๆผมดกปกไล่ให้
กุ้งหรือยัง
คือโคตรสอนนั่นล่ะ
กุ้งหรือยังค่ะ
อู้นล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งดู พูดน่ะเรียกกินเหี้ยออกมาเอ้ย แต่ละมันคำทั้งแมงจำทั้งออกมาได้
เราจะลุกเราจะต้องเขา
เลือกกินแห่เอานี่คือเลือกกินแห่ใส่ถังเอากุ้งออก เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนว่ามันโอเคหรือยัง
อย่า เออ
กูบ่ได้ขั้นอย่างนี้ขั้นบักหยาหยามันขั้น ที่นายโดนมาอ่าน
ไปแล้วครับพี่น้อง
ขั้นขา ปะฮะลงกันขอปะ
ให้หา ให้หาบอกหอยแต่ว่า
กูนั่งแล้ว
โอ้ยได้หลายอยู่ได้หล่ะ กระตา
อุ้ยอุ้ย ดีดีกัน
เย้ใส่กระตาสอน เฮ้ใส่กระตาล่างแหม่มากุ้งน่ะ บอกแม่ ไม่ได้ใส่กระตาเขียวล่าง
ห้างเตียนมีสุต้นหนอนรวดนี่
ฮะ เออน่ะน่ะพรถึงพันแตน นั่นถึงมาโผล่โผล่โผล่
เลือดไหล โอ้ย
เอาเลยเด้อ ไปกัน
ใครเนี่ยใครเนี่ยบ่ได้ใส่เสื้อแดง
อย่าง
ฟาไปฟาไป
เตียน
นี่ใส่
นี่สุดต้นเลยต้นอยู่ขานน่ะ
น้ำต้นไหม มีคู่ต้นเลย
แตนพูดพูดพูด
ห้างห้าง ห้างเตียน
อยู่ต้นยูคาหน่อยเตี๋ย
นี่ก็ออกมาอีกเนาะ
โอ้ยต้นน้อยต้นใหญ่มีเบิด
เอาไม่เห็นห้างบอกหรือว่าจังไหน
กล้องยังเห็นคนสอนบ่นั่น
เอาหัวมันไป ฮะ
กล้องเห็นคนสอนบ่
กำลังแพน
กำลังเพี้ยนไปหาอัน
ห้างแต่
ห้างเตียนอยู่
อ่อน
ตอนนี้พี่ให้น้องเบิ้ง
จ้า เอาให้พี่น้องมาเบิ่งห้างแตนตัวน้อยหาคนกรุงเทพบ่ฮู้จักห้างแตนคือหยัง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาสอน
บอกภาษาบ้านนะครับหนูน้องเมย์
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาสอนกุ้ง
โอ้ยขั้นขา
ไล่มันเป็นฟัง
ขึ้นมาอีกก็ได้
เอาเลิกตี
อืม
เนี่ยนับขึ้นมาอีกตัวกับมันเลิกไหม
หันภาษาบ้านกูใช่ป่ะใครใจมาใครใจเฟงมา
หลายคืนก็
แม่เป็นโน่นนะ
คุณหนูนุ่นก็เมนตรงโลกโลก
ไปค่ะพี่น้องไปต่อค่ะ
อามเอากุ้งไปแช่น้ำมาเร็วมันจะตาย
เมื่อกี้ขออภัยกับคลิปเมื่อกี้ด้วยค่ะเด้อจะมีคำหยาบนะคะขออภัยค่ะ
อ่าเอานี่ลงไปให้ย่ามด้วย
แม่ขึ้นมา
ให้มันไปแช่น้ำมันจะตาย
เฮ้ยมันเกิด
มันถึกน้ำนะ
อ้ามไปเซน้ำ
โอ้ยมันบ่ตายดอกหอยน่ะ
โอ้ย ก็บอกไปเรื่อยๆเนาะ
ไม่ใช่เลยนะมันเป็นอันนี้ไหม
เอาไปเซน้ำอ้าม
มันเบิดหมองสั้นแล้วนี่นี่
เอาจุ่มๆให้มันตรงๆแช่น้ำมาจากหน้าน่ะ
นี่ไปเบิ่ง
เออ
เออ
มันสิตายนะโอ้
เฮ้ยมีหอดอีแขะ
เฮ้ย ปากบ่ดีให้อีนี่
โอ้ค่ะ
มันมีก้อนหินในด้วยมัน
โอ้งามงาม งามเลยงามเลยงามแต่งามบ้างาม
จนย้อย
จนย้อย
งามปล้ำเปลือ
งามจนโอก
<laughs>
งามเต้
งามจนโอก
เมื่อย
เอาเด้อคำท่าน
นี่ค่ะเป็นการสลัดกุ้งค่ะสลัดให้กุ้งอยู่ จุดเดียวนะคะเออ
เมื่อเราวันนี้พ่อเราวันนี้
บุ๋ยท้องแหล่ท้องแหล่
มันเป็นรอบทั้งพุ่นไหมรอบทั้งพุ่น
ท้องแหล่คุณน่ะ
ถึกมาดู ฉันเมื่อย อย่ามา อ่ะมาเร็ว เราเฮ็ดเบิ่ง
อืมฉันว่านำบ่เป็นไง
นอนไม่เห็นมันมันจะไปตั้ง
โอ้ยมันเตะไปแล้วไปแล้วค่ะ ลงน้ำแล้วค่ะ
กิมแล้วล่ะ
งาม
สั่นอีกโน่นเถอะ
งามปลาล้ำปลาเหลือ
เอามาหน่อยฉันเหนื่อยจริง
งามจนโอก
ทำหาหอยเด้อ
ๆเออ ฉันจะหาหอย
งามจนหัวโอก
ตามเหมือนเธอ
ดูซิรอบนี้น้องอ้ำจะได้เยอะเหมือนน้องโน้ตไหม
น้องแร่มาต้อนหน่อยน้องแร่
เอาโน้ตทีนี้ เอาเอานี่หาหอย มึงไม่ต้องหาน้ำนี้เขาเมียเนี่ยมา
รู้หอยรู้กับมาหา
<laughs> ถ่ายหมดท่าน
บ่ได้เลือกแล้วกว่าน่ะ
มา
มาค่ะบัดนี้เปลี่ยนจากน้องโนดมาเป็นน้องอ้ำค่ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยมันก็ยางๆอ่ะโอ้ย
เฮ็ดเอียงไปสี่เมเฮ็ดเอียงไปทางหน้าเมียทางล่างน่ะ
นี่
เออ
เออ
เอา
น้อง
มึงติดสักไอ้เกียกตั้งสี่มึงเอากุ้งออกเงือกมั้งสิเออ
เอาเหรอ
น้องอ้ำเอ้ย
จ้า
น้องอ้ำสิได้จักโตเนาะ
อ๋อเหลือไปนะอ๋อเหลือก็ยังบ่เฮ็ดอยู่
อีนี่ อะ
เสาเสาอย่างน่ะตาหนาน่ะ
เปลี่ยนซีบ
อัน
ลักด่าง
หลักทางเพิ่น
เรียนออกตัวเนาะ
เอออ่ำกับยางลงอ่ะ
มันเป็นของอยู่บัดนี้
ของบ่
ของฉันนะของ
อืม
ไปแล้วบ่
ป้าถ้าเบิ่งกาลันเด้อเป็นอะไรเต็มมันด่างนี่เนาะ
นะ
ยกขึ้นเต็มด่างนะแม่เนาะกูสิห้องเลย
อืม
หาหอยก่อน
หาเรื่องหอยนั่นเขาได้เต็มกระตา
โอ้ย
จ้าจ้า
สิคืนราคาใช่ไหมเต็มกระต้ายัง
เออ
อืม
เออ
น้องอ้ำ
มันได้สิบกว่านาทีสิสิบหางสิก็กดออกเลย
ถ้าไปชุดพุทธยังขึ้นเด้อ
โอเค
มึงเวลาน้ำได้ไหม
มคลิปคลิปสองนะสามสิบนาที
แม่นเงาเงี้ยง
ย่างเหยียบเหยียบค่อยๆเหยียบ
พี่ขึ้นมาเปียกขึ้นมาทั้งหญ้าเปียก
เออ
เออ
เออย่างขึ้นไป
อยากจะเฮ็ดดีเลย
ที่จะไปเป็นห้องเลย
ฮะ
ที่จะไปเป็นห้องเลย
ธุระ
สมมติก็มันเปลี่ยนกูเนี่ย
โอ้มัดรถนี่กูบ่เปียกผู้เดียวไป หากเอาแนวเปลี่ยนว่าแปดกูเด้อโนเด้อ
กูนั่งเต็มค่ะ
คืนคืนคืนชมดู
อ๋อค่ะ
โอ้ยจะมันยากให้คืนเลย
มันมันเป็นอันสันเขื่อน
ฮาร์ดมาแต่โดงๆอยู่บัดนี้
ได้ความน้องอยู่
เอาตัววางงามๆเจ้าอีโนดเนี่ย
จากหันมาฮอดนี่นะแอม
ได้ได้อยู่
อ๋อหอยหอย
เอามันออกโอ้ยนอนโอ้ย
หมดแดงครับ
เนาะ ฟูน้ำกลนอ่างลางอ่างลาง
วอนบ่มีเนื้อ
นั่นนี่
เมียนมันลอยเมหอยเชอรี่มันลอยเมโนด
มันลอย
อีโนก็เดินจัว ออกหมดแล้ว
อุ้ย เดี๋ยวเบิ่งเนี้ยจะอีหยัง
ไม่หอยมันลอย
เอาหอยเชอรี่มันลอย
อุ้ยหอยมันตายไหม
ปาดปาด แหล่แหล่แหล่บึ้งบังนี่มีแต่งามงาม
ครับพี่น้อง โอ้
หอยเชอรี่มันไม่ได้ตาย
ย
เอาตัวเก็บเลือกสิว่าหอยตายแล้วตัว
หอยตายหอยตาย
เอา เนี่ยแต่มันลอยน้ำมันคือมันตายเหรอ
ใช่
เออมันเปื่อยออก
ดู ดูนะ
ตายแต่ไม่ถึงน้ำ
ดูจะเอาให้ดู
พี่น้องเบิ้งคุณน่ะ
ไปเก็บตะบังหอยเน่าไหม
ปกติจะดึงออกไม่ได้ ปกติจะดึงออกไม่ได้
บ่ตาย
ดมเบิ้ง ดมเบิ้ง กูไหว ให้กูไหวก็ได้
ไป
ขีดเป็ดหรือเปล่า
เออ เออเหม็นดีอ่ะไม่น้องเออมันตายแล้วอ่ะมันเปี้ยงยุ่ยยุ่ยออกแล้ว
ตายโลด
มันจะกินหอยเน่าตี
ถ้าหำบะหล่างไม่กินดอกคู
โอ้โห โอ้โห อีถือจะมันว่าดีเนาะ
โน้ตเดินสิเลย
อันนั้นโอ้
จะได้
อ้ามมึงสิมื่นก็บอกกูเด้อกูสิได้ทายท่าน
นี่นะ เก็บเก็บต้องหอยเน่า
หน่วยนี่กันเน่า
มันนี่กันเน่า
หน่วยนี่กันเน่าแต่มันเหม็นเขาเจ้าของ
บ่ต้องถือว่าผู้ได้เก็บ กูนี่ล่ะกูเห็นมันลอยอยู่กูเก็บ
เอาเตอ
เพื่อนการงุ้มไหมเห็นบอกหอยฟูมันก็เก็บเอาตัว
เอาบางอันมันก็จูบอยู่กับต้นไม้กอหญ้าอะไรแบบนี้แหมมันก็ยังไม่ตาย
มันมันลอยแล้วไปของไว้ที่เหรอลูก มันไปของหญ้าไว้
อ่ะมึงหยาบด่างนี่
เอาไม่อย่างอย่างที่อย่างที่เห็นตั้งแต่
ไอ้แค่ตะลุมันบ้าจะเทศตอนนี้
จะบอกกันเหตุอยู่นี่
ต้องไปเสมอกันได้ลูก
อ๋อเหรอ
เออมึงต้องยายฉันฉัน
โอ้ยสูมันมืน
ต้นแบบ
ไปพุละโนดโนดไปพุละโนด
นี่ต้องไปไล่ เงียบไปไล่ขึ้นมาคุณ
เนี่ยมันจะทำมันเขาจะไล่ไล่ไปรุ่น
เดี๋ยวให้ไปพูดละ
อะไรตั้งแต่ขึ้น พร้อมเด้อ
แขนไล่กลางอีก ขึ้นแม่นเบิดสูง
เอา ที่น้องไหม
เอามันก็บ้าเดียว
มึงก็เลี้ยวตัวมึงก็มาตอง
เดี๋ยวมาขึ้นมุมนี่มาขึ้นมุมนี่ก่อนนี่
เออเอาขึ้น
เออ
เอาเอาผ้าผ้าหยาไปก่อน แม่ โอ๊ย การที่ข้าม
โนดโดดลงมาเอาน้ำเขาเนี่ย
โน้ตมาเอาโน้ต
เสียกกระลุดแล้ว
หุย แม่ตัวตัวใหญ่ๆ
พูดให้โนดไปเอา
โน้ตมาเอาโน้ต
อืมอืม ยังสูงขี้โป
มีแต่ตัวใหญ่ๆโน้ต อะ สวย เอามันมีแม่มันดึกเยี่ยม
ผู้ใดดึกถิ่ม
อีโนด
ดึกถิ่มเป็นอย่างโนด
ศูนย์
ตัวบักใหญ่นึง
เลือดใจ
ยาย เมื่อนั้นขอเบอร์ผู้ใดเบอร์เจ้าบ้อง โทรมาคือบ่รับบัดนี้
ก็สิแม่นยามเราอยู่กับโทรศัพท์เพิ่นตัว
เตี้ย
ยามแม่นก็ไปเฮ็ดเวียกแหม
อืม
โทรช่วงใด
บัดนี้ใส่โซ่ช่วงใด
ก็คือยามเช้านี่สิอยู่ประมาณหกโมงเช้านี่คือคือตอนเอากุ้งไปฮอดฮอดบ้านแล้ว
หกโมงเช้าเห็นบ่ อืม
อันสองโมงนี่ก็คือโทรศัพท์นี่สิอยู่หน้าเอาไปขายกุ้ง
เออ หกโมงเนาะ
แม่นก็ยามยามเขาแรง
น้ำแรงแรงจากโมงทุ่มแต่
ประมาณ ทุ่มหนึ่งนี่ก็คืออยู่กับโทรศัพท์ อันหกโมงนี่ก็คือมาจังซี่ล่ะ
อ๋ออ๋อจ้าจ้าจ้า
มันมาแล้วก็โทรศัพท์ก็อยู่กับรถแล้วก็ก็ลูกพ่อก็บ่ได้ยินเนาะ
โอเคโอเค
ลูกพ่อก็บ่ค่อยได้รับ
เงือ
เลือดใส
เบอร์แปลกๆก็บ่ค่อยโทรกลับแต่
เงือ
เอาพี่เอาเอา
แน่
<laughs>
พี่ เอาพี่
ครับ โอ้ยโดดลงน้ำ
งามหลายงามหลายงามหลาย
เมื่อก่อนสอนเนี่ยล่ะ
แม่นบ่
เอาแม่
เอาไปเปิ่น ไปสาว
เอาไปคิดอันไหนมันไม่ไหม
เอาเอาโน้ตที่ว่าจะเข้าดู เฮ็ดอันนี้เห็นนี้ก่อน เขาไม่ได้ทำอย่างนี้ลูกเขาต้องทำอย่างนี้
ใส่
ไปบัน
คันหมี
ใช่ไหม
ว่า
ไว้ดำๆใช่ไหมหมามันสีเขียวสีตรงนี้
น้องเห็นอยู่ติโนด น้องเห็นอยู่ติโนด อันนี้เท่าไหร่เห็นผู้เดียว
ลุยเลยลูกลุยเลย เอาพี่น้อง
เอาบอกให้หมด
บาดเนี่ย
บ่ายเมื่อ
พอๆกันตอนเรียกกุ้งแล้วมันนี่เด้อ อ่ะคลิปนี้ไว้สำนีซะก่อนอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าข้ามโฆษณาของปวงเด้อค่ะ ฝากไว้น้ำแน่